วันนี้ผมพาทุกคนครับมาชมอีกหนึ่งแนวทางครับกับ Everest Next Gen ครับนี่ชุดแต่งอลังการขนาดนี้ฮะอันนี้ลูกค้าเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับชุด body part ทั้งหมดเนี่ยลูกค้าเป็นคนเลือกใส่มาเองนะครับเราไม่ได้ติดตั้งนะครับลูกค้าคันนี้ให้เรามาทำคือชุดงบ 600,000 นั่นก็คือล้อยางเบรกโช้คท่อนะครับแล้วก็มี wrap คิ้วบ้างเป็นบางจุดนะครับโดยรวมรายละเอียด detail มารับชมครับอันนี้ครับเป็น FC อยู่ต่างประเทศครับข้ามประเทศจริงนะแต่ไม่บอกครับว่าประเทศอะไรแค่รู้แค่ว่ามีล่ามมาแปลนั่นเอง <laughs> นะฮะก็เอาเงินมาให้เรา 600,000 ครับขอบคุณมากๆครับอันดับแรกครับล้อเนี่ยลูกค้าก็เลือกเป็นล้อ Forged 100% ครับเป็นล้อแบรนด์ Wake Force แบรนด์คนไทยครับเป็นแต่ไปโดนใจคนต่างประเทศนะฮะก็เป็นลายเดียวที่ใส่อยู่ในรถผมอยู่นะตอนนี้ลูกค้าบอกว่าขอเป็นลายนี้เท่านั้นแบบคุณนนท์เลยนะครับลาย VFS 032 ครับเป็นลายยอดนิยมเป็นลายที่กระแสดีนะครับลายสวยงามดีไซน์เนี่ยเหมือนสไตล์ยุโรปใส่แล้วดูหล่อดูรวยดูเท่ครับสีดำเงาให้เข้ากับคิ้วล้อเพราะตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวคิ้วล้อสีดำนะครับตัวรถเนี่ยเป็น Wildtrak นะครับเป็น Wildtrak นะครับก็จะเป็นตัวที่หายากนะครับ Wildtrak ตัวนี้สีขาวเนี่ยลูกค้าบอกรอรถมา 2 เดือนจับคู่กับยางครับโตโย RT ครับ265 50 20 เอาแก้มขาวออกลูกค้าบอกว่าขอเป็น clean clean แบบเหมือนตอนที่คุณนนท์ใส่แรกๆนั่นก็คือแก้มขาวแบบนี้ฮะเบรกลูกค้าบอกว่ามันต้องมีครับเขียวมะนาวเท่านั้นลูกค้าบอกว่าขอเขียวเหมือนคุณนนท์อีกเช่นเคยครับเป็นเขียวมะนาวพานาเมล่าหน้า6 pot หลัง4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าคันนี้ใส่ดอกเฟเชอร์ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับลูกค้าบอกว่าขอแบบจัดเต็มทุกอนูนะครับก็คืองบประมาณไม่ใช่ปัญหาก็ใส่ไปเรียบร้อยครับดอกเฟเชอร์คู่หน้าช่วยทำให้เบรกนุ่มนวล smooth เท้านุ่มนวลแล้วก็หนึบครับส่วนด้านหลังครับเป็นตัวดอกเฟเชอร์ที่ช่วยทำให้กันปัญหาเรื่องไฟโชว์เพราะว่า Everest เนี่ยเป็นระบบเบรกแบบ electric brake ก็คือจะเป็นระบบเบรกแบบไฟฟ้านั่นก็คือจะต้องใส่ดอกเฟเชอร์1คู่นะครับก็คันนี้จัดเต็มทั้งหน้าแล้วก็หลังแล้วก็ detail ครับแผ่นใต้ท้องด้านล่างลูกค้าบอกว่าขอเป็นชุดแผ่นเต็มนะครับก็คือเป็นของ option นะครับเป็นสีแดงลูกค้าบอกว่าขอสีแดงโอ้โหโดนใจไปอีกสีแดงนะก็ใส่ไปเรียบร้อยครับยาวถึงหน้าและหลังนะครับก็ราคา 14,900 ราคาไม่แพงครับใส่ไปครบเซตเลยครับผมท่อครับคันนี้เลือกค้าก็เลือกเป็นท่อ HK Number 1 ญี่ปุ่นครับเป็นปลายออกคู่ด้านข้างหลังขวานะครับเป็นปลายคู่เป็นปลายคาร์บอนนะครับก็ใส่ไปเรียบร้อยเพิ่มมิติให้กับตัวรถทำให้ดูแน่นดูทรงเป็นสายลุยแต่หมอบ clean clean อะไรอย่างเงี้ยคือหลายอารมณ์มากครับสำหรับคันนี้เพราะว่าด้วยชุดแต่งหน้าตาแบบนี้ครับก็หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะชุดโช้คครับโหลดไป2นิ้วครึ่งครับเป็นสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบอย่างที่เราเคยทำครับนั่นก็คือโช้ค OEM 2.5 นะครับก็จะเป็นสเต็ปที่เราใส่กันทุกวันเป็นตัวท็อปสุดนะครับลูกค้าบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาก็มีแพงกว่านี้ก็คงต้องจัดนะแต่วันนี้ก็คือท็อปสุดนะตอนนี้คือหน้าปรับ8หลังปรับ8กระบอก 2.5 พร้อมสปริงโหลดปีกนกลูกมากันโคลงใส่กันครบเซตนะครับแล้วก็จะเป็นทรงวัยรุ่นดูไบอย่างที่เห็นกดลงมาเนี่ย2นิ้วครึ่งเต็มๆลูกค้าบอกขอเตี้ยๆนะฮะก็จัดไปครับแล้วก็ให้เรา wrap คิ้วกระจกกับไฟท้ายเพิ่มไปนะครับโดยรวมคันนี้ลูกค้าแต่งมาเองบ้างแล้วส่วนบันไดด้านข้างลูกค้าก็ใส่เป็นของบันไดไฟฟ้ามาครับก็จะมีสีวิ่งๆตรงขอบบันไดด้วยนะก็อันนี้ลูกค้าเขาคงชอบเป็นการส่วนตัวนะก็จัดไปครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นแนวนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับหรือชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับสำหรับ Everest Next Gen หน้าตาดุๆโหดๆแบบนี้กับ Body Part ใส่ล้อ forged ดูรวยขึ้นมาเลยอย่างที่เห็นนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นราคาไว้ให้ด้านล่างนะฮะก็สำหรับใครที่คิดจะแต่งรถนะครับสำหรับ Everest Next Gen ก็นึกถึงเราได้เลยครับเป็นโนหนึ่งสำหรับประเทศไทยแน่นอนครับแต่งเยอะที่สุดในประเทศแล้วนะฮะแล้วก็ตัวอย่างแนวทางเนี่ยเข้ามาชมได้เลยครับสำหรับ Autoglam อยุธยาครับ YouTube แล้วก็มี TikTok Facebook Instagram เรามีทุกช่องทางครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ